สวัสดีครับ กระผมนายทิชยาสุรซองรองผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้มาพร้อมกับท่านดานีวงศ์ดุลท่านพนักงานจังหวัดร้อยเอ็ดท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้นำอชคช จังหวัดร้อยเอ็ดได้ดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแนวทางปฏิบัติการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สร้างความมั่นคงทางอาหารในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีเป้าหมายปลูกผักทุกหมู่บ้านจำนวน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หมู่บ้าน ทุกครัวเรือนจำนวน สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ครัวเรือน โดยมีขั้นตอนของการดำเนินการดังนี้
จังหวัดร้อยเอ็ดได้ดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแนวทาง The Concept of Change for ห้า จี ปรับเปลี่ยนดีชีวีมีสุข หนึ่ง Good and Food Security เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความมั่นคงทางอาหาร สอง Give and Share เพื่อการให้และแบ่งปัน สาม Global and Environment เพื่อโลกและสิ่งแวดล้อม สี่ Group and Action Learning Center เพื่อการรวมกลุ่มและเรียนรู้เชิงปฏิบัติจากจุดศูนย์กลาง ห้า Generation เพื่อการสานต่อจากรุ่นสู่รุ่น โดยมีการขับเคลื่อนกิจกรรมในไตรมาสหนึ่งระหว่างเดือนตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ Kick Off ผู้นำต้องทำก่อน ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดร้อยเอ็ด ดำเนินกิจกรรมปลูกผักไม้ผลรวมอย่างน้อย สามสิบ ชนิด และประชาสัมพันธ์เชิญชวนหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น และ เจ็ด ภาคีเครือข่ายการพัฒนาชุมชน ประชาชนทุกครัวเรือนน้อมนำแนวพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สร้างความมั่นคงทางอาหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมครัวเรือนปลูกผักที่มีความหลากหลายทางชีวภาพอย่างน้อย สามสิบ ชนิด สำรวจผักพื้นถิ่นที่เหมาะสมในการเพาะปลูกตามบริบทของชุมชน สื่อสารสร้างการรับรู้ให้เกิดกระแสทางโซเชียลมีเดียออนไลน์ ออฟไลน์ อย่างน้อยคนละ หนึ่ง ช่องทาง ทั้งในช่องทางของเว็บไซต์ Facebook YouTube TikTok ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ได้น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยการปลูกผักสวนครัวและสมุนไพรอย่างน้อย สามสิบ ชนิด ลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ให้แก่ทุกครัวเรือน ปรับเปลี่ยนดีชีวีมีสุข Change for ห้า จี